สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เอ็มจะพาออกมานอกสถานที่นะคะทุกคน วันนี้จะพาขึ้นไปดูแปลงผัก ที่โคกหนองนาอยู่บนเขานะคะ แต่ขึ้นชื่อว่าโคกหนองนานะทุกคนเนาะเป็นแปลงผักที่ของกรมราชทัณฑ์ค่ะทุกๆคนที่ให้น้องๆเขาได้มาทำปลูกผักกันเนาะปลูกผัก ปลอดสารพิษกันนะคะทุกคน เราก็จะมาเดินดูกันนะคะว่า เขาปลูกอะไรกันบ้างเนาะมีทุกอย่างค่ะ มีผักทุกอย่างเลย ผักสลัด ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักบุ้ง บวบ มะระ ทุกอย่างมีหมดนะคะ ทุกๆคน คือเขาทำสวนได้สวยจริงๆค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบ น้องๆที่เขาอยู่กรมราชทัณฑ์นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นนักโทษชั้นดีเนาะที่มาอยู่จุดนี้เนาะเขาก็จะมาปลูกผัก แล้วก็มันจะมีเป็นเขาเรียกอะไรอะปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ให้น้องๆได้เข้าไปศึกษาไปชมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็มีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ มุมน่ารักน่ารักให้น้องๆได้ทานข้าวกันเวลาขึ้นไปซื้อผักซื้ออะไรเนาะอันนี้ก็กะเพราค่ะทุกคนกำลังงามเลย นี่แปลงนี้ อันนี้น่าจะเป็นแตงดูแล้ว ครับ อันนี้มะระค่ะทุกคน ยอดเขานี่เอาไปจิ้มน้ำพริกต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะต้มจุ่มน้ำพริกนะทุกคนเนาะ เราก็ขึ้นไปซื้อผัก ผักสลัดก็ราคาไม่แพง ทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างราคาไม่แพงนะคะ ทุกคน นี่เลยสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบค่ะทุกคน เป็นระเบียบมากๆ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคน พอดีจะมีเสียงน้องแมวร้องนิดๆหน่อยๆด้วยนะ เขาก็จะมานั่งคอเคลียร์คอเคลียร์อยู่ที่เอ็มนี่แหละค่ะ ทุกคน เราขึ้นไปซื้อผักกันนะคะ ทุกคน ตรงนี้เขาจะเรียกว่าโคกหนองนา บรรยากาศดีค่ะ ทุกคนขอบอกเลยว่าอยู่ติดตีนเขาเนาะมันอยู่ติดตีนเขาแล้วก็บรรยากาศก็จะดี อันนี้กวางตุ้ง กวางตุ้งนะคะ ทุกๆคนเรามาก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนนะออกนอกสถานที่ เราก็มาดูของเป็นผักสดๆปลอดสารพิษ อันนี้เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกนี้แหละค่ะ นี่เลยกวางตุ้งกำลังงามค่ะ ทุกคน เดินชมสวนไปเรื่อยๆ ถามว่าร้อนไหมคะไม่เลยค่ะ ทุกคน <laughs> ไม่เลยนะคะ คืออันตรงนี้คือเขาเลี้ยงปลานะคะ ทุกคนเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาบรรยากาศก็ดีมากๆค่ะ ทุกคนดีมากๆ คนเขาขึ้นไปซื้อของกันเยอะนะ ขึ้นพาเด็กๆไปดูสัตว์ดูอะไรแบบนี้แหละค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆอันนี้กะเพราแดง อันนี้เขาหว่านเมล็ดไว้ค่ะ เตรียมที่จะเพาะ เนี่ยน้องๆเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็สบายค่ะ ลมเย็นแต่ก็จะมีความร้อนขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันช่วงอากาศร้อนเนอะคนเนาะ เราก็ได้ออกมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้างก็ดี เพราะอยู่แต่ในบ้านเราก็เหนื่อยกันแล้วเนาะทุกคน เดินดูเดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีจริง ๆ ภาพนี้อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ็มไม่ได้เอาไม้เซลฟี่ไปเนาะทุกคนเนาะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้เอ็มด้วยนะคะ อันนี้โครงการเรียนรู้โครงการพระราช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า